น้ำขี้โคลนอ่ะเขายังไม่เข้านะเขาแบ่งเป็น2 layer อยู่นะเพื่อนๆ โอ้ยต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วเลยนะครับวันต่อวันเลยผมมาซ้ำนิ่งเลยหลักนั้นนิ่งเลย โอ้ยโดด โอ้ย โอ้ใจก็ พันนี้ท่าไหนวะน่ะ เดี๋ยว ออกมา น้ำขึ้นนะครับแต่ว่าน้ำขุ่นที่ว่าน้ำตื้นอ่ะ น้ำขี้โคลนอ่ะเขายังไม่เข้านะเขาแบ่งเป็น2 layer อยู่นะเพื่อนๆเรายังมีโอกาสนะครับเรามาซ้ำวันนี้เพราะว่าน้ำยังไม่รวมกันถ้ารวมกันน่ะน้ำขุ่นแบบข้างนอกอย่างเงี้ย ตกไม่ได้แน่นอนนะครับแต่นี่คือ สีนี้นะยังดีอยู่ ยังได้อยู่เดี๋ยวไปลุ้นข้างในเพื่อนๆ มาซ้ำนะครับวันนี้ ครับเพื่อนๆก็วันนี้อยู่กับช่อง Beer Thungmaha นะครับวันนี้ก็ผมก็พาเพื่อนๆมาตกปลากระพงของน้ำก่อยนะครับต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วเลยนะครับวันต่อวันเลยผมมาซ้ำนะเพื่อนๆวันนี้ผมมาซ้ำนะครับ EP ที่แล้วได้แดงเขี้ยวไป9ตัวนะครับหมายนี้ก็เป็นคลองบางด้วนนะครับใกล้กับคลองทุ่งมหานะครับอยู่ติดกันทางเข้ามันจะลำบากนิดนึงนะครับแต่เข้ามาแล้วมันจะน้ำลึกนะเพื่อนๆเราอยู่ที่หมายแล้วครับเดี๋ยวผมจะลอยลำดูก่อนนะครับแล้วก็ถ้ากินยังไงเดี๋ยวผมจะทอดสมอเลยเพื่อนก็อย่าเสียเวลาเลยเพื่อนๆไปหากระพงตัวแรกของวันนี้กันครับไป นิ่งเลยหลักนั้นนิ่งเลย อุ้ยโดนนิ่งอะไรล่ะโดนเมือง โดน โอ้โหยังมี นะครับ ยังมีโอ้ยสวยๆด้วย ครับ กัดอีกแล้วเพื่อนเก็บ95ดี นะครับเข่าแดง โหนึกว่าเงียบแล้วนะ ยังมีเก็บไว้ก่อน ครับ โอ้เมื่อกี้กัดลูกปลาใหญ่เลยนะตรงนี้แต่ไม่กินเหยื่อนะ มันไหลเร็วมากอ่ะ อุ๊ยอะไรอะอะไรอะหลุดอะไรอะ โอ้ยเพื่อน ไม่ติด โอ้ยพายขึ้นเลย โอ้ย เรือก็ไหลเร็วนะครับ โอ้มาถึงยังไม่ทันทำอะไรเลย กัดดีมากเลยอะ ลมก็แรงไป โดนนะครับ เป็นเก๋า เก๋าก็นับเพื่อนๆจังหวะนี้นะครับนับหมด น้ำก็ขุ่นกว่าเมื่อวานนะครับ โอ้ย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  โอ้ยเขี้ยวตัวใหญ่ โอ้ยกัดตึงๆเลยเห็นไหม โอ้ นะครับ กบแจ็คนะ แจ็ค 95D เขาแดงเพื่อนๆ โอ้โห สวยๆเนาะ จะ เก็บนะครับ ตัวที่สองนะครับแดงเขี้ยว โอ้ยใจวัด โอ้ยใจวัด โอ้ย อยู่ โอ้ยเบรกต่อครับโอ้ยยังอยู่ไหม โอ้ ยังอยู่ไหม เฮ้ย โอ้โห อยู่ พันในท่าไหนวะน่ะ เดี๋ยว ใจเย็นนะเพื่อน โอ้ยพัน โอ้ยโอ้ย โอ้ลูก โอ้ยโอ้ย โอ้ลูกโอ้โห เฮ้ย เป็นโลเลย โหเบ็ดอะไรก็ไม่ได้ง้างนะแต่ว่ามันสะบัดหลุดนะครับ ครับเพื่อนก็ ตัวเมื่อกี้หลุดนะหมดแรงเลยผมโห มาหลบล่มเลยนะครับสักพักหนึ่ง แต่ค่อยกลับไป ซ้ำนะเพื่อนตัวนั้นไม่น่ากินแล้วนะเพราะว่าเขา เห็นคนด้วยนะครับแล้วก็น่าจะรู้จักเหยื่อแล้วนะครับ ต้องรอระยะหนึ่งเลยก็ที่ดูน่าจะ โลกว่าๆนะครับโล2โล3ไม่เกินนั้นนะ แต่เสียดายนะเพื่อน มันเป็นไซส์บอสได้เลยนะในคลองนะครับ ก็ พาตัวที่3ครับผม ไปลุ้นกันครับว่าเย็นนี้จะได้สักกี่ตัวนะครับไป อุ้ยโดน โอ้ โห ติดไม้เพื่อน อุ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วปั๊มออกมาเลย ตีพลาดไม้ไปเลยนะ โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ ไอ้เขี้ยวติดหัวเลย ติดหัวเลยเพื่อน เก็บ95ดีนะครับเข่าแดงอีกแล้ว โหตีพันไม้นะติดหัวมาเลยเพื่อน โอ้ เก็บครับตัวนี้ หลังจากที่หลุดตัวใหญ่ไปหาไม่เจอเลยนะครับ มุดไม่ลงติดหัวมุดไม่ลง รู้ว่ามีไหมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีบอกว่า ออกมาเพื่อน ต้องรีบปั๊มนะครับผมเป็นไม้ เฮ้ย เขี้ยวอีกแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยไซโล โอ้ยเขี้ยวไซโลเพื่อน โอ้โห โอ้ โหดูดิ เก็บ95D ทำงานนะ ขัง ครับ โอ้ย โดนไปเพื่อน กลางคลองเลยครับ โอ้โหเขี้ยว โอ้ยกลางคลองเลย น่าจะเป็นดอนหอยไหมเพื่อน โอ้โห ไม่งั้นไม่น่ากัดนะถ้าไม่ใช่ดอนหอยนะ กลางคลองก็มีนะครับจังหวะนี้ หัวกลางคลองก่อนเพื่อน เสือพ่นน้ำนะ <laughs> มาอีกแล้วนะครับ เยอะจริงๆ ข้างบนนี่เสือพ่นน้ำทั้งนั้นเลยเพื่อน เดี๋ยวลงข้างล่างดีกว่านะครับมันจะมืดแล้วด้วยนะครับไปซ้ำ 2-3 จุดนะครับแล้วก็ ไปสรุปยอดปลากันเพื่อน ครับเพื่อนๆก็สรุปยอดปลาวันนี้นะครับมีแดงเขี้ยวนะครับ1 2 3 4 5 ตัวนะครับแล้วมีเก๋าตัวหนึ่งเก็บได้ทั้งหมดเลยนะครับมีไซโลนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็ไม่ถึงโลนะครับแต่เลยครึ่งโลนะ3ตัวนะครับมืดเลยนะครับออกมาจะซ้ำ หมายตอนเข้ามาทีแรกก็ไม่ทันนะเพื่อนเข้าไปลึกเกินนะครับข้างในไม่มีเลยนะครับมีแต่เสือพ่นน้ำเพื่อน โอ้พลาดเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นถือว่าเรามาซ้ำนะครับแล้วก็โดนแล้วนะครับ ครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับแก๊ป 95D นะครับข่าวหัวแดงแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อไปนะครับก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับเกมชายฝั่งนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับมรสุมก็จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวรอลมเซิงลงนะครับแล้วผมจะตีชายฝั่งยาวๆเลยเพื่อนๆครับผมก็สำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อุ้ย